สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาบุกบ้านสีเขียวพี่น้องจ้าบ้านสีเขียวกำลังจะเปลี่ยนลุคใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้สิเป็นแท่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิยกแท่งน้ำขึ้นเนาะสร้างก็สิมีเคยแหล่แล้วก็เบาใจแล้วก็ พ่อใหญ่พามเฮ้ยอันนั้นแหละเฮ้ย เทป เทปสองจานบ่พามมีตั้งแต่หวานเย็น เออ ตำมาม่าแล้วมีตำมาม่าสองถุง แล้วก็ตำตีนไก่ในห้องเองตำมาม่ามีสองถุง สามของอีว่า มันบ่ใส่ถั่วงอก จะไปซื้อตามมากินพี่น้องจ้าเสียงก็สิเปลี่ยนนะพี่น้องเด้อ <coughs> หัวหน้ากำลังติดแอร์ใจใจเอ้ยกูลืมเป็นแลนไปส่งให้ชุยในเขาเดียว กูลืมแหว่ให้มัน มันสิปล่อยกูแหละ มีพ่อใหญ่ผ้ามีพ่อบ่าวสังสายมีบ่าวใจมีเคยแหล่พี่น้องเอ้ยติดแอร์แล้วก็สิเฮ็ดแทงน้ำน้ำอีกติดแอร์อยู่ห้องหัวหน้าเนาะพี่น้องเนาะติดแอร์ให้บ่าวมีกับบ่าวบอย มาเด้อมากินตำ บ่ว่างแล้วกูกินเมื่อได มึงกินน้ำอยู่ใจมาสดแม่ แล่นมาสดมาเขาเขาอยู่ข้างเทิงเขาบ่เห็นดอก
อืมนั่นน่ะ ผัวเราขึ้นไปเต้นอย่างงาน
ก่อนเลยสบายดีพี่น้อง
อืมอืม
ใช้ว่าบ่ใส่ถั่วงอก
บ่ห้องห้องห้องอีว่านี่
นั่นดีนี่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 ตัวบ่ใส่
นี่ตัวนี้เท่โลด
บ่เลยเอาจำมาม่าบ่ช่องนี่ไปหอมบักไก่นะ
ตัวนี้ห้องอีซุย
โอ้ยอยากจำมาม่าคือบ่สิตำให้กินบ่
ใช้อันน้ำชามะนาวของมีบ่
ตัวนี้แหละเออหักบ่ทันใส่บักนาวได้ใจ
เออบ่เนี่ย
เด้นี่ กู
บอกว่าให้แยกน้ำมา
บ่เราลืม
จานเป็น
บ่แม่นเราสั่งอีกห้านหนึ่งซาบักนาวมีสองถุงเราสั่งอีกห้านหนึ่งมาส่ง นี่นี่เอ้าของมึงนี่
บ่ได้กาแฟให้
น้ำแข็งสิเปื่อยเอาไปส่งให้มัน พอดีสามสิบพัน
บ่ใส่ตัวงอกให้ดอกมากินรถคุ้มผัว
ห้องน้องสาวหลาก็ติดแอร์ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นมาอีกแล้ว
กินน้ำลายเอือกว่าซะ ยังน่ะผ้าขาด
จักน้อยเพิ่นอันอันนั้นแหละฮะ
เออที่ขาดปูดหล่น
จะได้มันสิดูดใส่เอ็นขนองอันเอ็นน่ะพี่
ร้อน
ตำกับโคกละสิบพันกี่พี่น้องโคกละเศร้าบาทเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ น่ะพี่น้อง
เท่าหาเออโทษนึง
โอ้ยเขาไหลเงินเต็มกับเศร้าบาทยาวเอ้ย
โทษได้ไหม
ใช้ห้องห้องห้องมาแหละนะยาว
นี่นี่นี่
อืม
กินโหลดนะจะสิกินจะคำ
อันนี้ โคกในตีนไก่ล้วนๆพี่น้องเอ้ย
ผัวคะ
อันนั้นมาม่าปนตีนไก่
มานะแม่
เต้ยเห็ดในอาดู
บ่ได้ใส่ถั่วงอกได้
มาเด้อพี่น้อง
เอางะออกข้างลุ่มไป ที่ต่างสูงๆ
ตั้ง
ไม่ใช่นี่ ขามันอะ มาเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดอันแท่งน้ำสูงๆแล้วก็เฮ็ดใส่สิติดแอร์ให้
แทงน้ำมาท่านได้เห็ดดอกมัน
ว่านเฮ็ดอะขุดลักไว้แล้วเออขุดคุ้มไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
เทแต่ตีนมัน
ซุเพิ่นสิเทเสาปูนว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดเหล็กพี่น้องเอ้ย
เทแต่ตีนมันมาแต่ห้องตีนมัน
มันจังมั่นคงว่าซั่นเพราะว่าแท่งน้ำเพิ่นมัน สองพัน ลิตรเนาะ
มันหนัก
มาเด้อสุเอ้ย พี่อ้ายเอ้ยมาเด้อ พ่อใหญ่พามพี่น้อง
พวกกันครับไปเป็นกลุ่ม
น่าแซ่บกินได้จ้ะเบ้อ
มันจะ
กินอะไร
อ้าวมันบ่กินติคือไปเฉยอยู่ มาพี่น้องบ่ระยะห่าง
มันคือเลาะท่อน
สวัสดีครับพี่น้อง
มากินรถเฮาน่ะเนาะอืม ตัวนี้บ่ยาวถุงน้ำกูยาว
ใช่แล้วค่ะ มันก็มีอันนี้
อีหยังของมึง กลัวสิแหวให้มันกลายกลายไปแล้วก็ลืมแน่ว่ายาวไว้บ่
บ่แซ่บบ่ ในไซส์ตัวนี้คือบ่มีตีนเลยทอดของเจ้านั่น
ลืมแน่ มัน
หืม
ตัวนั้นอะ
มันเออ
เบอร์ทอน ตำมาม่าเจ้าตัวนี้คือบ่มีตีน
อยากดิ
แต่มันมา
เราลืมบ่
เอาเราลืม
ตัวนี้เออตัวนี้ใส่ตีน
มันโอ้ ถ่ายรูปอีเลยสิ
อืม
ลุงกระลาง
ตัวนี้ใส่ตีน
มันสั่งตำข้าวปุ้นไอ้ข้าบ่มีข้าวปุ้น ได้ตำมาม่า
เพื่อเพิ่นไปเอาสองมาเนาะ กินเนี่ย
เที่ยงสิบ่พาฮักซะบ่สู
น้ำหนักแปดสิบกิโลพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องมา
บอกเขา
อุ๊ยยังเดืองนะ
เยี่ยงเลย
นี่หน่อยน้ำบ่วงหัวลิงกับบ่เอา
อืม อืม
สิให้กูมากินได้ได้นี่
ตะเกียบ ตะเกียบตะเกียบอะไรนะ
สิให้กูเฮ็ดในนี่บ่
ไม่นานแหละ
กัดลงเหมือนเก่า กินเลย อืม
กินน้ำมักนาวก่อนอันนี้ของเจ้าหน่อย
อืม
โหของป้าจัง
ใช่ของเจ้า โอ้ยคือหลายประจำได้อยู่รอสีเขียว
คือป้าแฮะ
เป็นยังน่ะ ตัวใดเสียไป
เจ็บเจ็บอยู่ โอ้ย
ๆบักก้องไปใช้บอก
ตัวนี้ก็นัว
ของของเจ้านี่เราลืมใส่ตีนมัน ปกติเนี่ยนี่ตำมาม่านี่ใส่ตีน
เจ็บคนละแบบ
ไปอยู่สิห่วงเรา
เจ็บคนละแบบ
อืมตัวนี้ออก อืม
ตัวนี้คักกว่าเนาะ
ตัวนี้เข้มข้น
มาเด้อมาเด้อ
คุณเอาเลยค่ะ
บอย
น้ำอะ
กินตามเด้อ มันอยู่หน้าบ้าน
มีคลิปสามชั่วโมง
คลิปเราหลุดซ่าสารเน็ตมัน ก็เป็นยัง
เรามีเมื่อแล้ว
รสจัดกว่านั่นเอง
คือว่าก่อ ใช้ข้านก่อนบ่เดียวนี่
สอนให้
ก่อข้างในคือเอามาหิน
นี่เทนเทเสา เทตีนเสา
กินเช้าตัวใดเลยแขกน้ำนี่
อืม โอ้ยกินจามคนนี้
ที่จริงนะถั่วงอกนะใส่นะบ่ต้องลวก เนาะ
อ่ะตำมันกับมุนแหละมันก็ออก
อืมมันกรอบ
ก็ ตำแล้วตั้งขะล่นใส่ มันสิแซ่บกว่านี้เรากินอยู่
ยังคือลบมันคือถึกอืม
อ้าว เด้อเขาว่ากะหล่ำดิบถั่วงอกดิบ เขาบ่อยากให้กิน
หนูกินนะ
อืม แล้วก็อิหยังอีกวะ
พวกเป็ดเขาก็บ่กิน
ฮะ
เป็ด
เป็นหยัง
เห่า
กินสุกนี่
อือ
นี่
เนื้อเนื้อ มันเขาลำได้
เนื้อมันทำให้เราขาวไวได้
งานนู้นนี่เผากวน
เฒ่าบ่เฒ่าสิไปทางใดสิสามสิบแล้ว
แล้วก็พวกทะเล
บูแดดมาพี่น้องเอ้ยจะเป็นอะไรสภาพของ
นั่นก็สิคลั่มนี่ก็สิคลั่มกินข้าวกับเกลือบ่
ยาดอก
อืม กินก็บ่ดี
แล้วก็ใส่น้อยทำมะเกลือนะบอก
จัก
อืม
เพื่อปลูกเองก็
อืม เบิ่งเฮือนเราน่ะงามเลยเนาะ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 ยาวเนาะ
เฮ็ดใหม่บ่
อืมงามงามเว้ยอืมข้างในอ่ะ คือหอปราสาทนี่
บ่เห็นจังแต่
เรื่องเงียบๆอืม
ปีกินดอง
ข้าวแกงข้าว
ชื่ออยู่ บ้านพี่น้องพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
เพื่อนหม้องเก่าบ่
พี่น้องไปเอาเมียอยู่บ้านไทโมง
มือกินดอกมันจังแซ่บ
มันด่ากูนะเนาะ
อาทิดาแล้วห้องมือตายมันมา
ง่ายจริงๆ
มาหอดจะคือสวดเลยลืมขากเลย
โอ้ย เป็นน้ำเมื่อแล้วสับสียางเลย หายแยกไม่ได้พูด
นี่ก็ดีต้องยังได้ลาย
มันจังได้
อืม
ใจดี
กินหลายใจ
ได้ มันมีน้ำตาลมายืมน้ำตาลเนี่ย
ไปหากันโลด
มึงคักเลย
เรื่อยเบิ่งให้อ่านรู้จักหน้าที่ล่ะ
แถวขั้วนั่นแหล้วคันมีอยู่หรอก มีกระปุกเดือนเดือนติดที่ชมพู่พาสีชมพู
เก้านาที
หึ
เก้านาที
ใส่มักนาวให้เลยกับบ่ใส่ ง่ายง่ายซีมือ
น้ำมันแซ่บ
มีคนกลัวยัง
อืม
เนี่ยมันยังหวานอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเทน้ำมาเฮ้ย
ก็เบิดอารมณ์นี่จ้ะ
เดี๋ยวไอ้สัตว์เลยเดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยวพูดไหนปุ้งไม่สิกินกับไผใจ
สองคนก็ดี
กับอี อืม
อืม
มือมือมัน มือลูกออกมายังว่าคัก
ไปยัง
ว่าเที่ยงคืนมันก็ยังอยู่กัน ประตูบ่ติดมันจะไปเคาะประตูพุ่น
ประตูหาย
รู้เจ้าแหละ เคาะ คันเคาะบ่ตื่นน่ะมันจะเอา เชือกไปมัดไว้แล้วดึงออกโลดว่ะ เอารถดึงออกโลด
เชื่อกันมาแล้วดึงจะได้รถป่ะ
เออ
ห่วยมันเก็บท้องแห้งมันสิมีเวลาไปเคาะอีก
อืม เจ็บท้องเลยฉันเจ็บอันคือข่อยนั่นบ่มีเวลาไปห้องไผดอก
เก็บเลยจนจนสิออกเนาะ
อืม ถ้านอกจากว่ามันสิเจ็บเป็นมื้อเออมันมีเวลาห้องคน
บายว่า นั่งเทื่อนะแม่แม่เก่านะมันสิบ่ฮู้จักข้าวได้เอ้ยแม่ใหม่สิบ่ฮู้จักข้าวได้ถ้าแม่เก่ามาเฮาสิฮู้จัก อืม
กินน้ำอิ่มมากินต่อพี่น้อง
คือกระถินนะจนมันสิออกยังได้ขึ้นรถไป ยุบไว้มันก็บ่อยู่หมุนออกยุบยุบ
เหาะเวลามัน
อืม
บ่เบ่งมันก็สิออก
มันหมุนเลยเฮ้ยมันหมุนออกเลย
เพชรอีเดียวอย่างนี้นะ สบายดีพี่น้อง
เหาะเวลาเขาออกเด้ บ่เหาะมันแต่บ่เหาะมันก็เจ็บ
ตัวนี้บ่ได้ใส่กะหล่ำนะใจบ่ได้ใส่ถั่วงอกบ่ได้ใส่กะหล่ำ
นี่ครับ กินมาเป็นแล้วอันนี้เพชรอันนี้นั่น
จะโขกได้กูสั่งแล้วว่าอย่าเห็ดเพชรเดิมมีอยู่อื้อยันโขกอีปุ้งอยู่ ยันถือโขกอีปุ้งอยู่
นี่ก็บอกกินเพชรขนาดนั้น
อืม เอาใส่ร่วมกันมาถุงเดียวกันพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เอามึงกระสดคำใหญ่ๆนะกว่า
เข้ม เดี๋ยวออกเข้มๆกัน
มาพี่ไอ้มา
มันนัวปลาแดก
เข้าใหญ่อยู่เอง
มาคำใหญ่ๆโลดนี่ อู้ใหญ่ไรกับบ่ไหวเด้ออืม
ดึกเข้าใหญ่โลดนะ
จ้าปิดกล้องให้ลูก เนี่ยขึ้นไปรีวิวทั้งเครื่องให้พี่น้องเบิ่งปิดโลดแล้วจังสิลา
บ่นะ
เบิ่งสิไปส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ยจังสิลาคลิปเนาะ ถ้าเจ้าเฮ็ดในใดกันพี่น้อง ตำก็แซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอดอ้ามีตะปูน ปลาที่โท ปลา อันนี้ห้องเจดำนอน โอ้ห้องมักใหญ่เนาะนี่เนาะบัดมาหันติดบัดมาติดอะไรห้องมักใหญ่
เอายกออกก่อนค่ะนี่ยกออกก่อนแยกก่อน
บอกว่า
ปลาเพิ่นสิติดเพดานติดแอร์พี่น้องเอ้ย
บอกว่าเรียกห้อง เอาต่อว่าเลย
ติดประตูทางนี้เนาะ
ดูดิดูอยู่
อันนี้ก็คือห้องเจดำจักสิห้องไผพี่น้องเพิ่นสิติดแอร์บ่สองห้องด้วยใด อันนี้ห้องเจดำนอนน่ะ
เนาะ
คือเป็นสอง
ให้เพิ่นปาดกระเบื้อง ติดบ่สองบ่ โอ้
รักหรือเปล่า
มันคือสิติด
ห้องอันนี้ห้องปฐมีอันนั้นห้องปฐวี
พี่สิว่ากันแยกนอนอีกโอ้ยตายแล้ว
นอน
อี
ได้แล้วไปกันนี้เดี๋ยวห้อง
ให้อะไรกันนี่แต่ห้องแล้วมานอนห้องนี้บ่เวลางอนกันบ่
ไว้นั่น มันจะว่าเสียร้อยเออของห้าเสีย
อืม
คือยังไง
เข้าบ่ถึง
อืม เรื่องนั้นไว้
อืมติดเพดานก็สิ
มันเป็นห้องไว้ห้องมันเวลา
ว่าเราบ่เคยมีห้องแอร์เนาะพี่น้อง อันน่ะช่องลมน่ะก็สิเปื้อเลยบ่ไอ้เตี้ย
อืม
เออ เอาปูนเปื้อเลย
นี่ก็ปิดนี่ก็ปิด นี่ก็ปิด
เออ พี่น้องเอ๋ย
ไว้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่ไหวตับสิแตก
หลังมา
อู้ตายแล้ว อู้ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ่ไหวละพอเฮ้ยเข้าไปนะกูจนใจสิขาด ซะมาฮ้อนได้เฮ้ย ปาด สะพอจะว่ากลางเว้นบ่ค่อยอยู่กันเนาะเฮ้ยเนาะพากันอยู่แต่ห่ม
บ่ ตอนเห็ดของเขายังว่ามันก็เลือกพ้น
อืม
เงือบพ้นแน่อันนี้มันผัด
เออ
แดดแต่แถมรังกะสี
เออแม่น
น้อง
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มึงเล่มยังออก
เล่มพริกเห็น
แม่ค่ะพี่นางเอ้ยเธอหนาจะตามแหลกก็ดีเด้อ
ดูพี่น้องมาพริก
อืมมักปีกเป็นแปดสวนพี่น้องเอ้ย โพดเป็นอะไรน้ำแซ่บอยู่บ่ ซื้อหวานเย็นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าให้ลูกชายเอามือสู่พ่อกินล่ะกับน้อง อันนี้เบิดเลยกินน่ะ
ยังบ่
โพดโพนะซู
โอ้ยมันจะกินเนาะ กล้องไป
นี่เด้พี่น้องหวานเย็นน่ะคือกระแลมพี่น้องเขาเจ้าหายใส่ถุง
นี่นี่
ได้เลยพี่น้องสบายดี